ข้างในน่ะมีถุงยางแล้วพี่เชื่อ เออ
ในข้างในนั้นนะครับประกอบไปด้วยเสื้อผ้าชุดนอนนะครับ1ชุดเสื้อผ้าชุดเที่ยวนะครับ 1ชุด
อ่ะ แล้วก็ถุงยางอนามัยต้องมี
ผู้หญิงคนนี้นะครับก็มีความเมาก็ตอบไปว่าก็ถ้าขับไม่ไหวอยากนอนนี่ก็แล้วแต่ สวัสดีครับกลับมาพบกับนำเอ้ยเดี๋ยวขอปิดแอร์ก่อนเดี๋ยวเสียงดัง
อะไรของแก้วอะ
<laughs> ปิดแอร์ก่อนเดี๋ยวเสียงดัง เพราะว่าจริงๆแอร์เสียงแอร์มันเป็นเสน่ห์เหมือนกันนะแต่ว่าไม่อยากให้ปิดแอร์มากกว่าสวัสดีครับกลับมาพบกับ NumtangThink Podcast นะครับเป็น podcast ที่จะทำให้ทุกท่านที่ฟังอยู่ณขณะนี้เปลี่ยนชีวิตนะครับที่เกริ่นกันมายาวๆก็เพราะว่า2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เจอพี่ต้นเลยครับยินดีต้อนรับพี่ต้นกลับมาอีกรอบหนึ่งครับ
เย้สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าวายยอเจ้า
สวัสดีนะครับเจ้าแม่วงการแม่เลี้ยงเดี่ยวนะฮะไม่ได้คุยกันนมนานก็
<laughs> ไม่ใช่ละ
ก่อนที่จะ อัดเสียงนี้ขึ้นมาก็พี่ต้นไม่สบายอ่ะบอกไว้ก่อนนะครับ
ไม่ใช่ละ เป็นหวัดค่ะเป็นหวัดนิดหน่อยแต่ไม่ได้เป็นโควิดนะ
ครับไม่ได้เป็นโควิดถ้าเป็นก็คงเป็นกันทั้งบ้านแล้วทีนี้
<laughs>
นะครับพี่ต้นอาทิตย์นี้ตามธรรมเนียมมีอะไรมาอัปเดตบ้างยกเว้นเรื่องการเมืองไว้นิดนึงแล้วกันมีอะไรมาอัปเดตบ้างครับ
ค่ะ อ๋อเรื่องอากาศแล้วกันเนาะมันร้อนร้อนหนาวหนาวเดี๋ยวฝนเดี๋ยวอะไรก็เลยทำให้แบบน้ำตกฝนตกน้ำท่วมอืมที่เชียงใหม่ก็
ครับ
ตอนนี้ก็ออกจะแนวแบบอากาศครึ้มทั้งวันเงี้ยค่ะเวลาร้อนก็ร้อนมากฝนตกก็ฝนตกทั้งวันไปเลยอะไรเงี้ยก็จะแย่ๆหน่อย
สระบุรีคือแบบร้อนจัดเลยอะร้อนแบบร้อนมากแล้วก็พอร้อนเสร็จปุ๊บฝนก็ตกเทลงมาอะไรเงี้ย
อ๋อ แต่เชียงใหม่มืดตื้อๆเลยนะเชียงใหม่มืดตื้อๆอืม
หรอ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับขนาดโทรไปหา call center หลายๆที่ก็ยัง
อือฮึ
ลงท้ายด้วยว่าช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะคะอะไรเงี้ย ก็เข้าใจอยู่ในเรื่องของ สภาพอากาศนะครับก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับสำหรับแม่ๆที่ฟังพี่ต้นอยู่นะครับ
อ่าฮะ ครับ
อาทิตย์นี้นะครับนำไม่ได้มอบหมายหัวข้อให้พี่ต้นไปนะครับแต่ว่านำมีหัวข้อจะมาเสนอให้พี่ต้นตอบคำถามเรานิดนึง
จะ ของน้ำเองอีกแล้ว
แน่นอนเวลานำมีหัวข้ออะไรมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ
โอเค <laughs> 18 บวกตลอดเวลา
18 บวกตลอดนะครับเพราะว่านำยังเชื่อใน topic นะครับ18บวกที่ทำให้ เพจ แล้วก็ยอดวิวเราเนี่ยค่อนข้างไวรัล
อืม ไม่จริงๆพี่ว่าเรื่อง18บวกคุยกันก็เป็นเรื่องเขาเรียกว่าเป็นเรื่องเหมือนกันดูหนังกินข้าวไหม
ใช่เดี๋ยวนี้นะว่ามันเป็นเรื่องปกติเรื่องสนุกเรื่องตลกไปละ
เออ ควรเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต
นั่นแหละนะครับอย่างEP ที่ผ่านมานะครับเรื่องของ อะไรนะสุดปริศนาก็เริ่มไปเรื่อยๆละนะครับเริ่มไหลเรื่อยๆไหลตาม top one ของพี่ต้นไปละนะครับ top one เนี่ยไปละ 2,000 กว่าวิวแล้วนะครับก็ขอบคุณ แม่ๆทุกท่าน ครับขอบคุณทุกคนขอบคุณแทนพี่ต้นด้วยนะครับก็ขอบคุณพี่ต้นด้วยแหละที่ทำให้มันไปไกลนะครับโอเคมาดูหัวข้อเราเลยนะครับ
ขอบคุณทุกคนค่ะ จ้ะ
หัวข้อของเราวันนี้
อ่ะ
นะครับ
ว่ามา
เป็นมนุษย์เมนว่าแย่ก็ยังแพ้มนุษย์เงี่ยนอันนี้คือหัวข้อ
ว่า ว้าย
นะครับอันนี้คือหัวข้อแต่ว่านำขออนุญาตเปลี่ยนจากสระอีเนี่ยเป็น มนุษย์อยากแล้วกันเนาะเวลาเราคุยกันเนี่ยมันก็จะไม่มีคำว่าสระเอียเยอะเกินไปนะครับผมอ่ะ
<laughs> เออเออ อ่าโอเคโอเค
ที่นำคิดหัวข้อนี้ได้ขึ้นมาเนี่ยพี่ต้นนำขออนุญาตบอกก่อนว่านำจะไม่ยกตัวอย่างของแฟนนำ
อ่ะ
นะครับและนำจะไม่ยกตัวอย่างของครอบครัวพี่ต้นนะครับจะได้ไม่กระทบซึ่งกันและกัน
เออ
เราก็จะถามว่าไอ้เป็นมนุษย์เมนว่าแย่ <laughs> พี่ต้นเรายังไม่ได้คุยอะไรกันเลยหัวเราะอะไร
โอเค พี่ขำไงเพราะว่าอะไรเพราะว่าแบบอ๋อเพราะว่าแกอยู่คนเดียวแล้วแกแบบมีความป่วงขึ้นมาหรือเปล่าแกถึงแบบคิดหัวข้ออะไรแบบนี้ได้
อ๋อ มันก็นิดนึง แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับไอหัวข้อนี้นำคิดขึ้นมาก็เพราะว่าหลายครั้งที่เราไปนั่งกินข้าวหรือร่วมวงดื่มสังสรรค์เฮฮาเนี่ยเราก็จะได้ยินเรื่องของ
อือหือ มันจะมีเรื่องนี้เหรอ
ใช่มนุษย์ผู้หญิงเนี่ยเกิดอาการอยากนะครับอยากหลายสิ่งหลายอย่างแหละอยากข้าวอยากกระดีกระดาอยากเต้นอยากนู่นอยากนี่
อ่าฮะ
มันจะมีบทสรุปคำว่าอยากมีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนพี่ต้นเคยมีประสบการณ์บ้างไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ต้นเคยเจอประสบการณ์อะไรแบบนี้บ้างไหมวะ
อ่าฮะ อือหือ เมาแล้วเลื้อนเงี้ยเหรอเขาเรียกว่าเมาแล้วเลื้อนใช่ไหม
เมาแล้วเรื้อนหรือว่าไม่เมาก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ผู้หญิงถ้าไม่เมามันก็ไม่มีให้เห็นนะเนาะ
ต้องเมาก่อนคือ
ยกตัวอย่างแล้วแต่พี่ต้นสะดวกเลย
จะบอกว่าผู้หญิงเนี่ยคือถ้าเกิดเอาตามที่พี่เคยเจอเนี่ยเอาสมัยเรียนละกัน
ครับ
สมัยเรียนเราก็จะแบบว่า
อืม
ช่วงวัยรุ่นน่ะถ้าเราคบเพื่อนกลุ่มใหญ่เนี่ยเพื่อนของพี่เนี่ยจะเรียนโรงเรียนช่างมาใช่ไหมคะ
อืมครับ
ก็จะเป็นลักษณะของแบบมีอะไรก็แบบเอะอะโวยวายเหมือนเด็กผู้ชายไปเลยอ่ะก็คือแบบซ่าเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างเวลาถ้าเกิดไปกินอะไรกันดื่มกันอะไรระหว่างเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเฮฮาเหมือนผู้ชายค่ะเพราะฉะนั้นเวลาแซวกันเรื่องแบบเอ้ยอยากจะไปมีอะไรหรือจะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะพูดตรงๆก็พูดไปเลยเอ้ยวันนี้อยากอันเนี้ย
อืม ครับ อันนี้ผู้ชายหรือผู้หญิงครับผู้หญิงใช่ไหม
อยากอันเนี้ยที่พี่เรียนมาเป็นโรงเรียนช่างมันจะมีเด็กผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิงอยู่แล้วค่ะเออเพราะฉะนั้นเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะติดพูดโผงผางเหมือนผู้ชายไง
อืม อ๋อแสดงว่าคนที่พี่ต้นเล่าให้ฟังเนี่ยคนที่พูดเป็นผู้หญิงถูกไหม
อืม
อืม
แล้วเวลาถ้าสมมุติแบบว่าแบบยันแล้วอย่างเมื่อก่อนนี่คือแบบเป็นเด็กหอใช่ไหมเวลาแบบกินเหล้าก็จะไปกินหอเพื่อนอะไรเงี้ยพอกินเมาได้ที่มันก็จะแบบอ้าวพวกมึงกลับได้แล้วอะไรเงี้ยอะไรวะยังไม่ทันได้อะไรเลยไม่กูจะเอากับผัวกูอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ อืม <laughs>
<laughs> ก็จะพูดแบบนี้ไปเลย
อืมอืมอืม
เออก็จะเป็นอะไรที่ตรงๆแต่พอถ้าเกิดโตมาอย่างเงี้ยค่ะในลักษณะที่แบบว่าเรามารยาททางสังคมเราก็ต้องมีมากขึ้นนะเนาะเวลาเราจะไปเที่ยวหรือจะไปอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเจอคน
ครับ
ที่เขาแบบเวลามาคุยเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเจอคนโต๊ะข้างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราถูกใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะมีจริตของผู้หญิงแหละพี่ว่าผู้ชายร้อยทั้งร้อยแม่งก็ดูออกวะ
อืม
ไม่มีหรอกนำถ้าสมมตินำไปกินเหล้านางจะดูไม่ออกเลยเหรอว่าคนไหนอ่อยนำ
เราไม่รู้พี่เราไม่เคยกินเหล้าเราไม่ค่อยกินอยู่แล้วเหล้าอ่ะ
จริงโห <laughs> สาบานไหมสาบานก็ตายฟรีนะ
อันนี้พี่ต้นเริ่มส่วนตัวละ
อ่าก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราชอบใครอะไรเงี้ยมันก็จะต้องมีบ้างแหละที่จะต้องแบบว่าเออมีการส่งซิกส่งอะไรไป
ครับ
ให้เขารู้ว่าเราปิ๊งนะเราชอบนะคืนนี้
อืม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 
ไปด้วยกันไหมอะไรอย่างอื่นลงเอยกันที่อื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยโตขึ้นเราก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นเราก็สามารถที่จะทำอะไรตามที่เราจะอยากทำมากขึ้นใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่ว่าแบบว่าไปมีอะไรกับใครแล้วแบบว่าไม่ป้องกันอะไรเลยนะแต่ก็คือแบบมันก็ต้องมีแบบว่า
อืมอืมอืมครับ อืมใช่ใช่ ครับ
เออก็ต้องรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบแก่สังคมและคนอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม นะครับไม่งั้นก็เดี๋ยวจะมี
เวลาเราจะไปอะไรกับใคร
อะไรตามมาอีกนะครับก็เดี๋ยวก็มาเป็นเรื่องเล่าให้เราอีก
แต่ถ้าเกิดว่าถ้าอยากจริงๆแล้วมันจะต้องแบบ วันนี้อยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบว่าสมมุติถ้าเกิดมันต้องมีวิธีการอะไรบางอย่างอย่างแบบสวัสดีค่ะแนะนำตัวอะไรอย่างงี้ไหมหรือยังไง
อืม อืม
<laughs> ถ้าเป็นพี่พี่ก็จะแบบถ้าเป็นพี่นะถ้าเป็นพี่เจอเอาเป็นพี่นี่แหละอะถ้าเป็นพี่เจอคนโต๊ะข้างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบชอบขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คุยกันไปตรงๆแบบสวัสดีค่ะอะไรอย่างงี้คุยกันทำนองที่แบบว่าแนะนำตัวอะไรเงี้ยถ้ามันคลิกมันก็คลิกอะถ้ามันไม่คลิกมันก็
ครับ อืม อ่า
ไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้าเปิดเกิดเป็นไปกับเพื่อนหรือไปกับอะไรเงี้ยเพื่อนมันจะเฮลเฮลไงมันจะแบบเอ้าเอ้าไปเลยมึงเอ้ยมึงเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยมันจะสนุกกว่ามันจะทำให้เรารู้สึกแบบว่าเราไม่ได้แบบเวลาเราอยากแล้วเราแบบมีอาการขึ้นมาแล้วเพื่อนจับได้อะไรเงี้ยเพื่อนก็ไม่ใช่ว่าจะแบบเอ๊ะมาแหย่มาอะไรเงี้ยแต่คือก็คือแบบประมาณแบบช่วย
ครับ อืม
มีความช่วยมีความผลักดันมีความแบบ
ตอนแรกที่นำเข้าใจว่าช่วยเนี่ยช่วยคือแบบเฮ้ยมึงอย่าไปยุ่งกับเขาเลยเมาแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้างกลับบ้าน
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเพื่อนนี่ก็ช่วยเพื่อนอยากให้เพื่อนได้ผู้ชายกลับบ้าน
<laughs> ช่วยส่งเสริม
แม่
เพื่อนจะต้องไม่ให้เพื่อนนกสิบ้าเหรอเพื่อนที่ไหนเขาจะอยากให้เพื่อนนกไม่มี
อืม อืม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 
<laughs> ก็จะแบบอย่างถ้าเกิดไปกันเป็นกลุ่มใหญ่นี่มันจะเฮลมากค่ะมันจะแบบก็โรงเรียนเคยเรียนโรงเรียนผู้ชายมามันเป็นเด็กแสบอยู่อย่างหนึ่งที่แบบไม่เหมือนเด็กมัธยมอะเด็กมัธยมเขาก็จะแบบกรุบกริบจิ้มลิ้มอะไรเงี้ยแต่ของพี่ไม่อย่างนั้นของพี่เป็นประเภทแบบว่าเธอเราชอบเธออะไรอย่างงี้ไปเลย
ครับ อืม อืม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  อื มอันนั้นเนี่ยเป็น อันนั้นเนี่ยจะเป็นในวัยรุ่นของพี่ต้นนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่ารุ่นของพี่ต้นเนี่ยกับนำเนี่ย
ใช่ ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอายุมันไม่ได้ต่างกันแบบ20-30 ปีไม่ใช่ไม่ได้แบบต่างกันเป็น generation ขนาดนั้นนะเราห่างกันไม่กี่ปีหรอก
เออ
แต่น้ำจะบอกช่วงเวลาของน้ำมั่งเดี๋ยว
เออ
เรามายกตัวอย่างของเพื่อนน้ำมั่งดีกว่าอันนี้ขออนุญาตเพื่อนเรียบร้อยนะครับว่า
อืม อ่า
เฮ้ยขอเอามา
อ่ะฮะ
พูดอาทิตย์นี้ได้ไหมวะ คอนเทนต์กูจะหมดแล้วว่ะเพื่อนอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> เพื่อนนำมันก็ตามฟังเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยไม่ได้ฟังเรื่อง18บวกจาก NumtangThink เนี่ยมานานแล้วนะครับแล้วก็ไหนๆมันก็มีไวรัลแล้วนะก็เอาอีกที่ของมันก็บอกว่าของกูเนี่ยก็มีเรื่องเหมือนกันไปเอาไปเพื่อนเอาไป
อ่าฮะ อือฮึ
เราก็เลยอ้าวไหนเพื่อนว่ามาสิ
อ่าฮะ
<laughs>
อ่า
เพื่อน
เป็นเมาแล้วเรื้อนเหมือนกันเนี่ยเหรอ
ใช่ เพื่อนนำคนนี้นะครับเป็นผู้ชายบอกก่อน นะครับแล้วก็ขออนุญาตไม่พูดชื่อผู้หญิงไม่เอ่ยลักษณะที่จะทำให้เขารู้ว่าเขาเป็นใครอ่ะเพื่อนนำคนนี้เนี่ยก็แน่นอนเที่ยวอยู่ในเชียงใหม่นี่แหละนะครับที่เชียงใหม่มันก็จะมีที่ดังๆอยู่ไม่กี่ที่หรอกสมัยนี้นะครับ
อืม อ่า อ่าฮะ
ก็ท่านู้นท่านี้ท่านั้นเนาะอะไรประมาณนี้บอกแค่นี้แล้วกันนะครับคงรู้กันอยู่แล้วแหละพอไปเที่ยวกันเนี่ย
อ่าฮะ <laughs> มีอยู่ท่าเดียว
พี่ต้นอยู่หัวเราะที่เขาก็รู้กันหมด
<laughs> ก็มันมีอยู่ท่าเดียว
มันมีท่าพระจันทร์ก็มีใช่ไหมล่ะท่า มีจริงครับมันมีหลายท่าอยู่เชียงใหม่นะ
ใช่เหรอ
อ่ะเข้าเรื่อง
เออแค่หลายท่าก็หลายท่า
เขาบอกว่าเขาคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับยังไม่ได้ตัดสินใจคบกัน แล้วทีนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราชวนผู้หญิงคนนี้ไปเนี่ยเขาจะไปไหมคือผู้หญิงคนนี้เขาค่อนข้างเป็นคนที่ร้ายมาก่อนพูดกันอย่างนี้ดีกว่าช่วงวัยรุ่นเนี่ยเขาก็กินเหล้านะครับกินเหล้าใช้เงินเที่ยวอะไรเงี้ยก็แต่พอโตขึ้นมาเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็ดีขึ้นนะครับค่อนข้างจะเคร่งครัดมากขึ้นใช่ใช่เคร่งครัดมากขึ้นว่าจะด้วยหน้าที่การงานด้วยหน้าตาที่ดูดีขึ้นนะครับหรือว่าสังคมที่เขาคบเขาก็ค่อนข้างจะเคร่งครัดเรื่องว่าแบบเขาจะไม่กินเหล้านะไม่กินเหล้าไม่เมายาหรือว่าไม่ไปสถานที่ที่แบบอโคจรนะครับแต่ด้วยความที่เข้าใจไหมพี่แบบคนเรามันชอบกันนะเนาะ
อืม อ่าฮะ อืม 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 อือฮึ อ่าฮะ
เขาก็จะชวนไปในแบบเธอแบบคืนนี้ไปดื่มกันไหมไปสังสรรค์นิดหน่อยอะไรเงี้ยพอดีแบบ เพื่อนเพื่อนมีเพื่อนเราอยู่ที่นั่นแต่
อ่าฮะ
ถามว่ามีจริงไหมผู้ชายก็ไม่ได้มีหรอกก็แค่อยากจะชวนไปสังสรรค์ และไอ้นางผู้หญิงเนี่ย
สองคนสังสรรค์สองคนสองคนไม่เรียกสังสรรค์นะบางที
และทางด้วยความที่ผู้หญิงเนี่ยนางก็เคย มีความร้ายมาก่อนนางก็จะมีเพื่อนแนวเนี้ยอยู่แต่ว่าปกติเพื่อนแนวนี้ชวนไปนางก็จะไม่ไปหรอกนะครับแต่วันเนี้ยด้วยความที่อ่ะผู้ชายชวน
อือฮึ อืมอืม
แหมเพิ่งคุยกันนะเนาะมันก็ต้องไปกันนิดนึงแล้วก็มันก็ต้องมีไม้กันหมาอ่ะเอาเพื่อนมานั่งเป็นเพื่อนหน่อย
อ่า
3-4 คน สุดท้ายก็ดีลกัน
อือฮึใช่ใช่ใช่
นะครับ จริงๆร้านนี้มันจะเปิดประมาณ 5 โมงนะครับแต่ว่าคนก็จะเริ่มมาเนี่ยประมาณทุ่มนึง6
อ่าฮะ
โมงทุ่มนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
ก็ไปกันตั้งแต่ 5 โมงครึ่งเลยนะครับสองคนนี้ก็ไปนั่งกินข้าวดูดีกัน2คน
อ่าฮะ
นะครับอ่ะบอกพื้นฐานนะครับนิสัยของผู้หญิงก่อนนะครับด้วยความที่เขาโตขึ้นอย่างที่นำบอกเมื่อกี้คือเขาค่อนข้างเคร่งครัดเรื่องการกินเหล้าเรื่องการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยคือยังไม่มีอะไรกันเลยนะยังไม่มีอะไรกันเลยนะครับคืนนั้นก็ผู้ชายก็เล่ห์เหลี่ยมจัดนะครับว่าเอากินหน่อยกินหน่อยไม่มีอะไรหรอกนะครับกินไปเถอะไม่เมาหรอก
แน่
ถ้าเมาเนี่ยเดี๋ยวเราพากลับอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะด้วยความที่
อ่า อ่าจะ mom เขาว่างั้นเถอะ
หลังจากที่ นะครับเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งแล้วเนี่ยคือเป็นคนดีแล้วพอโตขึ้นมามีโอกาสได้เหล้าได้เข้าปากปึ๊บนะครับผ่านไปไม่ถึงประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป
อือฮึ
นะครับ
เมาเลยเหรอ
ปฏิกิริยาท่าทางนะครับจากที่นั่งปกติเพลงมันเริ่มสนุกนะครับ
เรียบร้อย
เริ่มมีลุกมีโยกมีซ้ายมีขวานะฮะหลังจากที่ทุกอย่างผ่านไปนะครับผ่านไปก็
อืม อ่าอ่าอ่า
นั่นแหละเมา <laughs> และตัวตนจริงๆของเธอก็ออกมาเธอมีการพูดคุยกับเพื่อนของเธอว่าเฮ้ยมึงกูไม่ไหวแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ย
กลับไปเถอะ
มึงกูไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย กูต้องการจะกลับห้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วพออ่ะคิดเหรอว่า
กับเขาหรือเปล่าต้องบอกหรือเปล่าว่ากับใคร
ไม่ว่าจะเสียงดังในร้านจะเสียงดังแค่ไหนนะครับผู้ชายมักมีสิ่งที่เรียกว่าหูทิพย์ผู้หญิงพูด
อ่าฮะ พี่บอกแล้วเห็นไหม
<laughs> ผู้หญิงพูด
ผู้ชายรู้ทุกคนไม่ว่าผู้หญิงจะแบบพูดอะไรหรือว่าเป็น signature อะไรบางอย่างเนี่ยที่เขาพูดออกมาปุ๊บเนี่ยผู้ชายจะรู้ทันทีว่าอีนี่แม่งอยากได้กู
นั่นแห ละมันมีความเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้
จริง
เราต้องพูดกันไว้ก่อนนะครับว่ากันดราม่าไว้ก่อนว่าคือเนี่ยสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนนำนะครับทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยก็เป็นเพื่อนนำนะครับแล้วผู้ชายก็อนุญาตเอามาให้พูด
อ่า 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 อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยเราไม่ได้เอ่ยชื่อนะบอกก่อน
อือฮึ
นะครับเดี๋ยวไม่อยากให้มันเกิดดราม่า นะโอเคต่อพอผู้ชายได้ยินอย่างนั้นปุ๊บนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ผู้ชายลุกเลยเดินไปเข้าห้องน้ำอ่ะเตรียมตัวละ
ลุกเลยจะพากลับละ
เดินไปเข้าห้องน้ำก่อนผู้ชายเนี่ยแกล้งเมาเลย นะครับเพื่อนนำแกล้งเมาเลยบอก
โอเค เตรียมตัวเตรียมตัว
เอาแล้วโอเคผู้หญิงจะชวนกลับหอแล้วนะครับ
ว้าว
เปลี่ยนเป็นอีกคนนึงเลยครับผู้หญิงเปลี่ยนเป็นอีกคนหลังจากที่เข้าห้องน้ำเสร็จนะครับผู้หญิงบอกไปกลับห้องนะครับผู้ชายนะครับด้วยความที่ก่อนมาเนี่ยยังไม่ได้บอกไงผู้ชายทำอะไรไว้นะครับผู้ชายก็ไปหาที่หอผู้หญิง
ว้าว อ่า อ่าฮะ
คือเวลาเข้าหอผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติเพียงแค่เขาก็ยังไม่ได้มีอะไรกันแค่นั้นเองก่อนมาผู้ชายก็
อือฮึอือฮึ
สะพายกระเป๋ามาใบนึงนะครับเราบอกว่าเนี่ยเราไปทำงานมา
อ่า
เดี๋ยวเราขออนุญาตนะที่แบบเอาฝากกระเป๋าไว้ที่ห้องเธอก่อนแต่ว่า
อืม ข้างในน่ะมีถุงยางแล้วพี่เชื่อ เออ
ในข้างในนั้นนะครับประกอบไปด้วยเสื้อผ้าชุดนอนนะครับ1ชุด
อ่า
นะครับ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าชุดเที่ยวนะครับ 1ชุด
แล้วก็ถุงยางอนามัยต้องมี
นะครับ แล้วก็ถุงยางอนามัยเนี่ยไม่บอกจำนวนแล้วกันครับเพราะค่อนข้างเยอะ
ต้องมี
นะครับ
สามแถว
อ่ะ ย้อนกลับมาที่ณขณะ
สามแถวแน่นอน
ณร้านเหล้านะครับ
ผู้หญิง
ผู้หญิงก็แบบเธอกลับห้องกันเถอะเราไม่ไหวแล้วแบบไม่ใช่ไม่ไหวคือแบบอยากมีอะไรด้วยไม่ใช่นะ
อืม อือหือ อ่า
เราไม่ไหวแล้วแบบเราง่วงนู่นนี่นั่น
นางแบบมาเต็มแล้วนางเลื้อนสุดแล้ว
เราง่วง ควงแขนเอยกอดคอเอยผู้ชายก็งงเฮ้ยเมาแล้วมันเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนึงเลยเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พากัน
นางเลื้อนแล้วไงนางเลื้อนแล้ว เออมันเลื้อนแล้วไง
กลับห้องนะครับพากันกลับห้องจากปกติผู้หญิงเนี่ย แทบจะไม่แตะเนื้อต้องตัวไม่จับมือไม่อะไรแต่ขากลับขอโทษนะครับกอดกันกลับเลยนะครับผู้ชายก็ยิ้มแล้วดิฮะยิ้มแล้ว
เออ อ่ะ ปกต
นะฮะรู้แล้วว่า
ิปกติ
นั่นแหละนะครับแต่ก็
อืมอืม
ยัง
วันนี้แน่นอนเป็นวันเผด็จศึกยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
ไม่จบเพียงแค่นี้นะครับเขาก็ขึ้นพากันขึ้นห้องไป หลังจากที่ขึ้นห้องไปปุ๊บก็
อ่าฮะ
เธอไปอาบน้ำเลย
มีอะไรกันเลย
ยังพี่รีบอ่ะพี่รีบ
อ๋อ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเธอเข้าไปอาบน้ำเลย
หมั่นเขี้ยวจังเลยอะ ว่าไป
นะครับเดี๋ยวเผื่อเธอตกกระไดพลอยโจรล้มลื่นล้มอะไรเราจะได้ช่วยได้เพราะว่าเธอเมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็นั่งเฝ้า
แต่พลาดหรือเปล่าผู้อันนี้คือผู้ชายให้ผู้หญิงไปอาบน้ำเหรอ
ใช่ผู้ชายให้ผู้หญิงเข้าไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวจะนั่งเฝ้าไงว่า
แกให้ผู้หญิงไปอาบน้ำไม่ได้ผู้หญิงมันจะฟื้นนะเว้ย
เราไม่รู้นะณขณะนั้นเขาเล่าให้เราฟัง ไม่ได้เราไม่ได้ทำตัวเองนะครับถ้าเราทำตัวเองเราก็ยังพอพูดได้ไงเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวผู้หญิงฟื้นต้องให้ผู้หญิงนอนเลยไม่ได้
แล้ว อ่า
นะครับ อันนั้นคือเขาเล่าให้ฟังนะครับ
เออ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยไล่ให้ผู้หญิงไปอาบน้ำเดี๋ยวจะนั่งเฝ้าอะไรเงี้ยว่าหลังจากที่เธอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปละนะครับณขณะนั้นเวลาประมาณ
อ่า อ่าฮะ
1:30 นะครับ ผู้หญิงก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเดินออกมาผู้ชายก็เริ่มแยบแล้ว
โอ้โหสื่อสางแล้วมั้ง
เธอ เราจะกลับเวลาเนี้ยเราก็เมาเนาะแต่ถามว่าเมาไหมผู้ชายไม่เมานะครับเราขอนอนนี่ได้ไหม
เออ
ด้วยความที่ผู้หญิงคนนี้นะครับก็มีความเมานะครับก็ตอบไปว่าก็ถ้าขับไม่ไหวอยากนอนนี่ก็แล้วแต่ เสียงสูงมาเลย
นี
นะครั่บเสียงสูงมาเลย
ทอดสะพานเต้าสัง
แล้วก็เรียบร้อยนะครับคืนนั้นก็ตามที่เราคิดกันเลยเสร็จสิ้นกระบวนความนะครับ
เสร็จสิ้นกระบวนความ ตีเมืองอยุธยาแตกพ่ายไปเลย
แตกพ่ายเข้าถึงรัตนโกสินทร์เลยนะครับ
โอ้โห
คืออย่างนี้นำก็จะอธิบายให้ฟังว่ามนุษย์ผู้หญิงเนี่ยจากประสบการณ์ของเพื่อนนำก็ดีจากประสบการณ์ของพี่ต้นก็ดีแล้วก็จากประสบการณ์ส่วนตัวของนำก็ดีนะครับคือนำก็เห็นมา
อ่า อือฮึ อ่าฮะ
2-3 คนเหมือนกันว่า เวลาเมื่อไหร่ที่ผู้หญิงขาดสตินะครับ บางคนไม่ต้องกินเหล้าก็มีอาการแบบนี้
มันเป็นไปได้หลายอย่าง
นะครับบางคนกินเหล้าถึงจะมีอาการแบบนี้นะครับก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันว่า
อือฮะ อือฮึ
เฮ้ยถ้าเหล้ามันทำให้ขาดสติไม่ว่าถ้ามีคนดูแลมันโอเค แต่ถ้าไม่มีคนดูแลแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันก็แอบน่ากลัวนิดนึงนะครับอย่างรายเนี้ยโชคดีที่ว่าเป็นเพื่อนนำนะครับเขาก็ไม่ใช่คนแย่อะไรแล้วก็เขาก็คุยกันมาณขณะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ถึง
อือฮึ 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 อ่าฮะ อ่าฮะ
จะไปนอนร่วมห้องกันนะครับแต่ว่านั่นแหละ
อ่าฮะ
ก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับอันนี้คือในยุคของนำนะครับในยุคของนำมันก็จะมีหลายคนนะครับรอบตัวที่นำเห็นก็จะมีอยู่ที่นำเคยไปกินด้วยกันแล้วมีอาการแบบนี้นะครับผู้หญิงก็
อืม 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 อือฮึ
นะถ้าพี่ๆฟังอยู่นะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับที่เป็นรุ่นพี่ต้นหรือว่ารุ่นนำก็แล้วแต่เนี่ยฟังอยู่นะครับแล้ว
อ่าฮะ
จะมีเหตุการณ์นะครับที่ไปนั่งกินไปนั่งสังสรรค์อะไรแบบเนี้ย ก็อยากให้กินแต่พอดีเนาะแล้วก็ ระมัดระวังตัวเอง หน่อยนะครับ
ไม่ไม่พี่มองว่าพี่มองเอาในมุมมองของพี่นะ
ครับผม
พี่มองว่าถ้าสมมุติว่าคือเหตุการณ์อย่างเงี้ยเหมือนเราเคยเล่าไหมว่าแบบฝนจะตกฟ้าจะร้อง ท้องจะเสียคนจะมีอะไรกันจริงๆมันห้ามไม่ได้
ใช่
ถูกไหม ถ้ามันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยการป้องกันทางเพศมันจะดีที่สุดมากกว่า
ครับ
ยังไงถ้าเกิดสุดท้ายแล้วมันห้ามไม่ได้เราก็ป้องกันแค่นั้นเองค่ะโดยการใช้ถุงยางอนามัยอะไรก็ใดๆก็แล้วแต่แต่ว่าถ้า เป็นคนที่โสดไม่มีแฟน ไปเที่ยวแล้วก็อยากไปมีอะไรกับใครแบบบางคนเขาก็ไม่ได้ถือเรื่องนี้เป็นสาระสำคัญอะไรก็เหมือนกับอย่างที่บอกตอนแรกอะก็คือเหมือนกับเรื่องกินข้าวดูหนังอะไรเงี้ย
ครับ อืม
<coughs> คนพวกเนี้ยจำนวนเนี้ยในสังคมไทยตอนเนี้ยนะคะมันเพราะมันค่อนข้างเปิดกว้าง
อืม
มีเยอะแหละแต่มันไม่มีใครพูดออกมาตรงๆหรอก
อืม
พี่ก็มองว่าถ้าเขาป้องกันตัว ป้องกันทั้งตัวเองและป้องกันทั้งคู่ของเขา
ครับ
ไม่ถึงขนาดที่จะต้องแบบไปข่มขืนใครหรือลากใครไปลงแขกหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าการที่จะแบบตกลงกันดีลกัน
อืม ครับ
ระหว่างคนสองคนก็เป็นเรื่องธรรมดานะ
ไม่ใช่เรื่องผิดเนาะไม่ใช่เรื่องผิดแต่ขอให้
อืม ใช่ใช่เพียงแต่ว่าก็ต้องป้องกันแค่นั้นเอง
มีการป้องกัน ป้องกันยินยอมกันอย่าไปขืนใจกันอย่าไปอะไรกันนะครับก็
ใช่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 
ยกเรื่องหัวข้อเนี้ยมาคุยกับพี่ต้นก็คืออ่ะเห็นว่าพี่ต้นก็มีประสบการณ์ในยุคของพี่ต้นนำก็มีประสบการณ์ในยุคของนำเราก็มาพูดคุยกันเผื่อว่า
ค่ะ
topic เนี้ยมันก็จะเป็นไวรัลในอนาคตข้างหน้านะครับส่วนใหญ่เราก็จะมีเพื่อนประมาณนี้แหละนะครับพี่ๆก็อย่าไปตกใจว่านำเป็นคนนิสัยแย่นิสัยเสียอะไรอย่างนั้นนะครับ
อือฮะ ค่ะ จริงๆแล้วนะจริงๆแล้วคือเออคือพี่เนี่ยอย่างที่พี่มีลูกผู้หญิงเงี้ยค่ะ
ครับ
ในเมื่อสังคมมันเป็นประมาณเนี้ยเราก็เอาสามารถเอาเรื่องเนี้ยไปสอนลูกได้ ไม่ว่าลูกจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนะครับแล้วก็เดินทางมาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับก็โอ้โหเราคุยกันค่อนข้างยาวนานไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่เกิดขึ้นได้นั่งคุยกันเนี่ย มันจะยาวนานตลอดนะครับก็อ่ะเหมือนเดิมเหมือนทุกอาทิตย์นะครับก็จะแจ้งผู้ฟังไว้ว่าเราก็จะกลับมาพบกันนะครับวันจันทร์ตอน 5 โมงเย็นนะครับในวันที่พี่ๆรู้สึกว่าเหนื่อยล้าจากการทำงานมานะครับอย่างน้อยก็ยังมีพี่ต้นมีนำนะครับมี
ค่ะ ค่ะ
NumtangThink มีแม่เลี้ยงเดี่ยวมานั่งคุยกันให้ฟังนะครับเปิดบนรถก็ได้เปิดใส่หูฟังก็ได้แล้วก็นั่งฟังเราได้2ช่องทาง YouTube และ Facebook นะครับอนาคตถ้าสร้างเพิ่มยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็ถ้าอาทิตย์หน้ามีเรื่องดีๆอะไรมาเล่ามาแชร์ให้ฟังอีกนะครับก็รอติดตามกันนะครับก็ขอบคุณผู้รับฟังรับชมทุกท่านและก็ขอบคุณพี่ต้นด้วยที่มานั่งคุยกันเหมือนเดิมทุกอาทิตย์นะครับวันนี้นำกับพี่ต้นก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ค่ะ เจ้า ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเย้